สวดมนต์ทุกวัน ประจำวันที่สอง สิงหาคม สองห้าหกห้า บูชาพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาลิปุริสยุคานิอัฏฐปุริสอุคลาเอสาภควโตสาวกสังโฆอาอุเนยโยปาอุเนยโย ทาขิเนยโยอัญชลีกลานิโย อนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสติ พาหุงสหัสสมาภินิมนิตสาวุทันตังคีเมขลังอุทิตโคลสเสนมาลังทานาทิธรรมวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกมภิยุชิตสัพรติงโคลัมปนาลวกมัคคมทัตทยะขังขันติสุทันตาวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงคชวลังอติมัตถภูตังทาวาคิจักกมัสนิวะสุธาลุนันตังเมตัมภูเสกวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตาขัดขามติหัตถสุธาลุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิทธิปิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กตวานะกัตถามุทลังอิวะคัพพินิยาจินจายะทุกถาวจนังชนะกายมัชเชสันเตนะโสมะวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตามนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโทตันเต ชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทาภุชคังวิพุทธังมหิทธิงปุตเตนะเถระภุชเคนะธมาปยันโตอิทูปเทสาวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุคาหาทิฏฐิภุชเคนะสุทัฏฐหัตถังพรัมมังวิสุทธิชุติมิทิภกาทิภานังญาณาคเทนะวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาถายโยวาจเนวาจโนทินาทิเนสารเตมะตัมทีหิตวานะเนกาวิวิธานิจุปัทวานิโมขังสุขังอธิคาเมยานโลสปัญโย มหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปูเลตวาปาลมีสัพพปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปลาชิตาปลังเกสีเสปทาวิโปคะเลอาภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโน สุโมหุโตจะสุยิทังธรรมจาริสุปทาขิเนปทาขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิคีเตปทาขินาปทาขินานิกตวานะละพันตเถปทาขิเน ภาวันตุสาภมังคารังราคันตุสาภเทวตาสาภพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภาวันตุเตภาวันตุสาภมังคารังราคันตุสาภเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภาวันตุเตภาวันตุสาภมังคารังราคันตุสาภเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภาวันตุเต แผ่เมตตาให้ตนเอง อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข อหังนิทุโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อหังอภยาปัชโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง สุขีอัตตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจรักษากายวาจาใจให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเทอญ แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวลาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อภยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด บทกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล อิทังเมมาตาปิตุนังโหนตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโล ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมญาตินังโหนตุสุขิตาโหนตุญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมคุรุปัชฌายาจริยานังโหนตุสุขิตาโหนตุคุรุปัชฌายาจริยาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพเทวตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลาย ขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพเปตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลาย ขอให้เปรตทั้งหลายมีความสุขอิทังสัพพเวรีนังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพสัตตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลาย ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข ความมุ่งหมายและคำแปลคาถาพาหุงมหากาหรือพุทธชยมงคลคาถามีดังนี้ บทที่หนึ่งสำหรับเอาชนะศัตรูหมู่มากเช่นในการสู้รบด้วยทานบารมี บทที่สองสำหรับเอาชนะใจคนที่กระด้างกระเดื่องหรือเป็นปฏิปักษ์ด้วยขันติบารมี บทที่สามสำหรับเอาชนะสัตว์ร้ายหรือคู่ต่อสู้ด้วยเมตตาบารมี บทที่สี่สำหรับเอาชนะโจรเช่นองคุลิมานด้วยการกระทำปาฏิหาริย์ บทที่ห้าสำหรับเอาชนะการแกล้งใส่ร้ายใส่ความกล่าวโทษคดีความด้วยวิธีสงบระงับท่ามกลางคนหมู่มาก บทที่หกสำหรับเอาชนะการโต้ตอบด้วยวิธีการรู้นิสัยแล้วตัดเทศนา บทที่เจ็ดสำหรับเอาชนะการ ใช้ เล่ห์เหลี่ยมกุศโลบายด้วยวิธีการอันเป็นอุปเทศแห่งฤทธิ์ บทที่แปดสำหรับเอาชนะทิฏฐิมานะของคนด้วยวิธีเทศนาญาณสาธุสาธุ พระคาถาชินบัญชรของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังโฆสิตาราม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตะกาโมละเพปุตตังธนากาโมละเพทนังอธิกายเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนาคตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนลาสภาตันหังกาลาทโยพุทธาอัฏฐวิสตินายกาสเพวิตาไมหังมัทเกเตมุนิสลาสีเสวริโตไมหังพุทโธธัมโมทาวิโรจเนสังโฆปริโตไมหังอุเลสภะคุณากโลหาทเยเมอนุรุทโธสาลีปุตโตจะทักขิเนโกนทัญโยปฏิภาคสมิงโมคลาโนจาวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอนันทาลาหุโลกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามะโสตะเก เกสันเตวิติภาคสมิงสุริโยวะปะพังคโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมาลกัสสโปเถโลมเหสีจิตตาวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโลปุณโนวังคุลิมาโลจาอุปาลีนันทสีวลีเถลาปัญจาอิเมชาตานาลาเตติลกามามะเสสาสีติมหาเถลาวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเถลาชิตวันโตชิโนลสาชวันตาสีลเตเชนะอังคามังเคสุสันติตา รัตนังปุลโตอาสีทักขิเนเมตตาสุทกังทัชคังปัจโตอาสีวาเมอังคุลิมาละกังขันธาโมลาปริตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชาทนังอาสิเสสาปากาลาสันติตาชินานา นาวาราสัญยุตตาสตตาปากาลาลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาภายราชตุปัทวาอาเสสาวินิยังยันตุอนันตาชินเตชะสาวัตโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเลชินาปัญชละปริชินาปัญชละ มัชฌัมหิวิหารันตังมหิทะเลสัทธาปาเลนตุมังสพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุกุโตสุลโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตลายโยสัทธัมมานุภาวะปาลิโตจารามิชินะปัญชเลติ สาธุสาธุ คาถาชินบัญชรแบบย่อ ชินะปัญชละปริตังมังลักขตุสัพพทาชินะปัญชละปริตังมังลักขตุสัพพทาชินะปัญชละปริตังมังลักขตุสัพพทา สาธุสาธุ คาถาบูชาพระศรีวลีพระอรหันต์ผู้มีลาภมาก นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีวลีจะมหาเถโรเทวตานาราปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีจะมหาเถโรยักขะเทวาภิปูโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีจะสีวลีเถระคุณังเอตังโสถิลาภังพระวันตุเม สีวลีจะมหาเถโรเทวตานาราปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีจะมหาเถโรยักขะเทวาภิปูโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีเถระคุณังเอตังโสถิลาภังพระวันตุเม สีวลีจะมหาเถโรเทวตานาราปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีจะมหาเถโรยักขะเทวาภิปูโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีเถระคุณังเอตังโสถิลาภังพระวันตุเม ขอให้มีโชคลาภ ขอให้มีทรัพย์สินเงินทองมากมาย ขอให้ร่ำรวย ขอให้สมความปรารถนา ขอให้ทำอะไรก็สำเร็จทุกประการ สาธุ สาธุ หัวใจพระสีวลี นะชาลีติ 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 นะหมายถึงการนอบน้อมการมีสัมมาคารวะ ชาหมายถึงการขวนขวายในเรื่องของการงานการขยันหมั่นเพียร ลีหมายถึงความมุ่งมั่น การไม่ทุจริต การไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ติหมายถึงว่าโดยทั้งหมดเป็นการสรุปความตามที่กล่าวมาแล้วนั้นเลย สาธุ สาธุ คาถาบูชาพระปัจเจกพุทธเจ้าของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคจังหวัดอยุธยา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวะโหมวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวะโหมวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวะโหมสาธุสาธุ คาถาบูชาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานี ให้แคล้วคลาดให้ปลอดภัยโชคดีมีสุข นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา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  นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควาให้แคล้วคลาดให้ปลอดภัยโชคดีมีสุขสาธุสาธุ คาถาบูชาหลวงพ่อกรวยชุตินทโลวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาท นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ อิติสุขโตชุตินทโลนะโมพุทธายะนะสิวังพรหมามะอะอุ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิอิติสุขโตชุตินทโลนะโมพุทธายะนะสิวังพรหมามะอะอุ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิอิติสุขโตชุตินทโลนะโมพุทธายะนะสิวังพรหมามะอะอุ อย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครทรงไว้ซึ่งความเจริญรุ่งเรืองสาธุสาธุ คาถาบูชาหลวงพ่อวัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายเยนะวาจายะวะเจตสา มเหสักขายะเทวตายะอภิปาลิตังอิทธิปาติหาลิกังมังคละจินตาลามะพุทธปาติมากะลังปูชามิหังยาวะชีวันจะสุกัมมิโกสุขปฏิทายะ กายเยนะวาจายะวเจตสามเหสักขายะเทวตายะอภิปาลิตังอิทธิปาติหาลิกังมังคละจินตาลามะพุทธปาติมากะลังปูชามิหังยาวะชีวันจะสุกัมมิโกสุขปฏิทายะ กายเยนะวาจายะวเจตสามเหสักขายะเทวตายะอภิปาลิตังอิทธิปาติหาลิกังมังคละจินตาลามะพุทธปาติมากะลังปูชามิหังยาวะชีวันจะสุกัมมิโกสุขปฏิทายะ ให้แคล้วคลาดให้ปลอดภัยหายป่วยหายเจ็บหายไข้ ค้าขายสิ่งใดร่ำรวยร่ำรวย สาธุสาธุ คาถาบูชาพ่อปู่ชีวกโกมารภัจจ์แพทย์ประจำองค์พระพุทธเจ้านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมนะโมชีวโกศิลสาอหังกาลุนิโกสัพพสตานังโอสถาทิพามันตังประภาโสสุริยาจันทังโกมรภัจโจปกาเสสิวันทามิปันทิโตสุเมธัสโสอาโลคาสุมนาโหมิ โอมนะโมชีวโกศิลสาอหังกาลุนิโกสัพพสัตตานังโอสถาทิพามันตังประภาโสสุริยาจันทังโกมรภัจโจปกาเสสิวันทามิปันทิโตสุเมธัสโสอาโลคาสุมนาโหมิ โอมนะโมชีวโกศิลสาอหังกาลุนิโกสัพพสัตตานังโอสถาทิพามันตังประภาโสสุริยาจันทังโกมรภัจโจปกาเสสิวันทามิปันทิโตสุเมธัสโสอาโลคาสุมนาโหมิ โอมนะโมชีวกะกมรโจบูชายะโอมนะโมชีวกะกมรโจบูชายะโอมนะโมชีวกะกมรโจบูชายะ สาธุสาธุ คาถาบูชาเจ้าแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์ เมตตามหานิยม นะโมไต่ซือไต่ปุยกิวเข้ากิวหลังกวงไตเล่งกำกวงสื่ออิมพอสักนะโมไต่ซือไต่ปุยกิวเข้ากิวหลังกวงไตเล่งกำกวงสื่ออิมพอสักนะโมไต่ซือไต่ปุยกิวเข้ากิวหลังกวงไตเล่งกำกวงสื่ออิมพอสัก สาธุสาธุ คาถาบูชาพระพิฆเนศเทพแห่งศิลปวิทยาและความสำเร็จ โอมสีคเนสายะนะมหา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  สำเร็จสำเร็จสำเร็จ คาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณ คุ้มครองป้องกันภัยให้โชคให้ลาภ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายักขพันตาภัทภูริโตเวสสะภูสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ อิติปิโสภะคะวายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายักขพันตาภัทภูริโตเวสสะภูสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ อิติปิโสภควายามะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายักขพันตาพัทภูริโตเวสะภูสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ ให้แคล้วคลาดให้ปลอดภัยให้ร่ำรวย มีโชคมีลาภมีขุมทรัพย์มากมายสาธุสาธุ จบการสวดมนต์ประจำวันขอความเป็นสิริมงคลจงบังเกิดแก่ผู้ฟังทุกๆท่านสาธุสาธุสาธุ